ก็มาเฉลยต่อนะคะเกี่ยวกับ PAT หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เดือนมีนาคมข้อ สี่ นะคะ ข้อนี้บอกว่าให้ R เนี่ยแทนเซตของจำนวนจริง ถ้า A นะคะเป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับอสมการ x กำลังสองบวกด้วย square root x กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ นะคะ มากกว่า สาม x บวก สอง ถามว่าแล้ว A เนี่ยจะเป็นสับเซตของข้อใดต่อไปนี้ ทีนี้ก่อนอื่นก็คือเราจะต้องแก้อสมการนะคะที่โจทย์กำหนดมาให้ เราเขียนเป็น x กำลังสองนะคะบวกด้วย square root x กำลังสองลบด้วย สาม x แล้วก็บวก สี่ นะคะมากกว่า สาม x บวก สอง จัดรูปเราก็จะได้เป็น x กำลังสองลบด้วย สาม x นะคะบวกด้วย square root ของ x กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ แล้วก็ลบ สอง มากกว่า ศูนย์ นะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าเจ้าตัว x กำลังสองลบ สาม x ตัวนี้กับ x กำลังสองลบ สาม x ตัวเนี้ยเหมือนกันนะคะ ถ้าเรามีบวก สี่ เหมือนกันเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เราก็จะสามารถจัดรูปได้ เพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มบวก สี่ เข้าไปนะคะ ก็เป็น x กำลังสองลบด้วย สาม x แล้วก็บวก สี่ แล้วก็บวกด้วย square root ของ x กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ นะคะ เมื่อเราบวก สี่ เราก็ต้องลบ สี่ ออก แล้วก็ลบ สอง มากกว่า ศูนย์ นะคะ เราจะได้มาเป็น x กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ บวกด้วย square root x กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ ลบ หก มากกว่า ศูนย์ ต่อไปนะคะ ให้เรากำหนดให้ square root x กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ ตัวนี้นะคะ เท่ากับ a ยกกำลังสองทั้งสองข้างก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ เท่ากับ a กำลังสองนะคะ แทน a แล้วก็ a กำลังสองลงไปในอสมการ เราจะได้เป็น a กำลังสองนะคะ บวกด้วย a ลบด้วย หก มากกว่า ศูนย์ แยก factor เป็นสองวงเล็บ ก็จะได้มาเป็น a นะคะ a กำลังสองแยกมาเป็น a คูณ a หก แยกมาเป็น สาม คูณ สอง นะคะ ก็เป็นบวก สาม แล้วก็ลบ สอง มากกว่า ศูนย์ นะคะ เมื่อเราเขียนเส้นจำนวน เราลากเส้นจำนวนขึ้นมาหนึ่งเส้น ร่างเส้นจำนวนขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เอ่อ เส้นจำนวนเราก็จะได้เป็น อย่างเจ้าตัวนี้นะคะ บวกลบสองก็คือบวกสองนะคะ จัดรูปแล้วก็เป็นสองกับลบสาม นะคะ ก็จะเป็นสองกับลบสาม ตรงนี้ก็เป็นลบสามแล้วก็สองนะคะ ก็เป็นบวกลบบวก เลือกช่วงที่เป็นบวกเพราะว่ามันมากกว่าศูนย์นะคะ ช่วงที่เป็นบวกก็คือเปิดสองไปจนถึง infinity นะคะ กับเปิดลบสามไปจนถึงลบ infinity แต่เนื่องจากว่าเรากำหนดให้เจ้าตัว x กำลังสองลบ สาม x บวกสี่ตัวเนี้ยนะคะ square root ตัวเนี้ยเท่ากับ a นั่นก็หมายความว่า a เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นค่าที่ตั้งแต่ ค่าที่น้อยกว่าลบสามไปเนี่ยก็จะเป็นค่าที่ไม่สอดคล้องไม่สามารถใช้ได้นะคะ นั่นก็คือ a จะต้องมีค่ามากกว่าสอง เราก็จะได้ว่าเจ้าตัว a จะต้องมากกว่าสอง a มากกว่าสองก็คือ square root ของ x กำลังสอง ลบด้วย สาม x บวกสี่ตัวนี้นะคะ มากกว่าสอง ยกกำลังสองทั้งสองข้าง สาเหตุที่เราสามารถยกกำลังสองทั้งสองข้างได้ ก็เพราะว่ามันเป็นบวกทั้งคู่นะคะ ยกกำลังสองทั้งสองข้างเราจะได้เป็น x กำลังสองลบด้วย สาม x บวกสี่นะคะ มากกว่าสี่ นั่นก็คือ x กำลังสองลบ สาม x ก็จะมากกว่าศูนย์ เราจะได้เป็น x คูณด้วย x ลบด้วยสาม มากกว่าศูนย์นะคะ จากนั้นเราก็มาเขียนเส้นจำนวนนะคะ มาเขียนเส้นจำนวน อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นศูนย์กับสาม นะคะ ศูนย์กับสาม อืม ก็ศูนย์กับสามนะคะ เป็นช่วงบวกลบบวก เลือกช่วงที่เป็นบวกนะคะ ก็จะเป็นช่วงเปิด สาม ไปจนถึง infinity นะคะ กับช่วงเปิดศูนย์ไปจนถึงลบ infinity เพราะฉะนั้นเซตคำตอบที่สอดคล้อง นะคะ ก็คือเซต A ก็จะได้เป็น ช่วงของ ลบ infinite นะคะ แล้วก็เปิดศูนย์ union กับ เปิดสามถึง infinity นะคะ ก็คำตอบก็คือข้อที่สองค่ะ